ข้อความหนึ่งนะอันนี้เจอเองนะครับไม่รู้ใครโพสต์หรือว่าเจ้าตัวโพสต์ก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เป็นเพื่อนเขาเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะโพสต์มาแล้วก็ ทำให้เรารู้จักอะไรอย่างนั้นผมก็ไม่รู้ระบบเขานะครับ เขา ก็มีภาพของเด็กวัยรุ่นนั่งดีดกีตาร์นั่งถือกีตาร์อยู่เหมือนเป็นภาพนิ่ง แล้วก็มีกล่องรับบริจาคหรือว่าเขาเรียกว่านักดนตรีเปิดหมวก แล้วก็เขาเขียนโปรยข้อความว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขามาเล่นดนตรีเปิดหมวก เขาไม่กล้าเขาเขินอายเขาไม่อยากทำเลยแต่ว่าลองทำดู พอทำดูเนี่ยปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยสตังค์เยอะพอสมควรนะครับเปิดหมวกเนี่ยพี่น้องก็คงเคยเห็น แล้วก็เสร็จแล้ว เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปเล่นครั้งต่อไปให้กำลังใจด้วยณสถานที่นี้ไม่เอ่ยนามนะครับแต่ มันรู้สึก ควันออกหูเล็กน้อยนะครับ ออกหูหรือออกจมูก ควันออกหูนะ ควันออกหู ในที่นั้นเป็นงานของมุสลิม ที่มุสลิมจะมารวมตัวกัน คล้ายๆจัดสถานที่ที่เป็นสมมติเป็นสนามกีฬา นะแล้วก็เป็นงานที่มุสลิมจัดมา ไปคล้ายๆตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ เพราะเขาไม่ได้บอกงานอะไร ถึงบอกก็ไม่มาบอกพี่น้องอยู่แล้ว และเจ้าตัวที่สำคัญเจ้าตัวก็เป็นมุสลิม นั่ง เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลง แล้วก็เปิดหมวกแล้วก็บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จของเขาและเขาก็จะไปอีก แล้วเราเจอกันที่นี่ที่นี่ นี่คือแนวความคิดของคนยุคมุสลิมวัยรุ่นหรือมุสลิมคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน เขาไม่อายที่จะทำความชั่วผ่านสื่อ เขาไม่อายที่จะฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านสื่อ ลายากูนันนะ ลายากูนันนะฟีมินอุมมะตีนบีบอกว่าจะเกิดขึ้น สยากูนันนะใกล้แล้วเกือบแล้วนี่อิหม่ามมุสลิมบันทึกนะครับหะดีษซอฮีฮ์ ใกล้แล้วจะเกิดขึ้นจากประชาชาติของฉัน มินอักวามีอุมมะตี จากประชาชาติต่างๆของฉันทำไมครับยัสตะฮิลลูนะอัลฮิรอวัลฮารีรอวัลคอมรอวัลมาอาซิฟ รอวาฮุบุคอรี ใกล้แล้วเกือบแล้วจากประชาชาติต่างๆของฉันใครครับประชาชาติของฉันก็ประชาชาตินบีมุสลิม ยัสตาฮิลลูนะจะทำให้ อัลฮิรอผ้าไหมของผู้ชายฮาลาล อัลฮิรอแปลว่าซินาวัลฮารีรอผ้าไหม ทำให้ซินาเป็นที่ฮาลาลผ้าไหมฮาลาลสำหรับผู้ชาย วัลคอมรอสิ่งเสพติดเป็นที่ฮาลาล กัญชาฮาลาล วัลมาอาซิฟ และจะทำให้เครื่องดนตรีเป็นที่ฮาลาล เดิมเครื่องดนตรีเป็นที่ฮารอมแต่เราต้องการให้เครื่องดนตรีเป็นที่ฮาลาลกีตาร์เป็นเครื่องดนตรีกลองชุดเป็นเครื่องดนตรีออร์แกน เป็นเครื่องดนตรีเปียโนเป็นเครื่องดนตรี กลองทอมเป็นเครื่องดนตรีขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีเหล่านี้เป็นมาอาซิฟเป็นเครื่องดนตรีที่ศาสนาห้าม งั้นการฟังเสียงร้องที่มีดนตรีประกอบห้ามในอิสลาม แล้วเป็นการห้ามที่เป็นฮารอม ที่ไม่สามารถไปสังฆกรรมร่วมได้ ทำไมครับ หะดีษของอิหม่ามบุคอรีบันทึกไว้ ว่าท่านนบีบอกว่า ซินา ผู้ชายที่สวมใส่ผ้าไหม สิ่งมึนเมานี่ฮารอมถูกไหมครับเหล้านี่ฮารอมถูกไหม ซินานี่ฮารอมใช่ไหม ผ้าไหมของผู้ชายนี่ฮารอมนบีนำสามฮารอมเนี่ยมาอยู่ในประเภทเดียวกับมาอาซิฟเครื่องดนตรี มาอาซิฟเครื่องดนตรี ฉะนั้นพูดภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆไม่ต้องแปลเลยครับ ซินาฮารอมไม่ฮารอมสิ่งมึนเมาเหล้าฮารอมไม่ฮารอมเครื่องดนตรีฮารอมไม่ฮารอมนั่นแหละสถานะเดียวกัน คนที่เล่นดนตรีก็มีความผิดเหมือนกับทำซินาก็มีความผิดเหมือนกินเหล้านี่พูดภาษาแบบง่ายๆ แต่เราบังอาจนะครับ ที่เราจะฝ่าฝืนอัลลอฮ์เนี่ยผ่านสื่อโซเชียลที่ให้คนอื่นทั่วโลกคนทั่วโลก ที่เขาเห็นนี้เขารู้จักเลยโอ้นี่เราเป็นมุสลิมแต่มุสลิมที่เล่นดนตรี แล้วใครมาบอกว่าคนเนี่ยไม่ดีนะนี่ชั่วนะกลับกลายเป็นคนเลยเป็นคนแปลกหน้าในสังคม เฮ้ยเขาทำกันอยู่เยอะ เฮ้ย นักดนตรีมุสลิมเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ยโด่งดัง สตรีมุสลิมคุมฮิญาบเต้นกระจาย เต้นกระจาย ผมกำลังจะบอกว่าพวกนางเหล่านี้เต้นก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตหรือเพราะเขาเต้นลง TikTok แล้ว คนก็ไป follow ตามคนไปกดไลค์อัลลอฮฺอักบัร ทุกคนได้ผลบาปหมดอย่างทั่วหน้านะครับ คนที่ไปกดไลค์ คนที่ไปกดไลค์คนที่ไปชื่นชมยินดีคนที่อวยพรให้ อะไรทั้งหลายนะสนับสนุนทั้งหมดเนี่ย นะครับจะได้ผลบาปหมดเลย เพราะถึงแม้ว่าเจ้าของ Facebook จะตายไปแล้วแต่โพสต์ภาพเหล่านี้โพสต์เรื่องเหล่านี้เนี่ย Facebook มันไม่ได้ตายด้วยนะครับ ใครไปกดไลค์ตัวคนกดไลค์ก็บาปไอ้เจ้าของลงรูปหรือเจ้าตัวเองที่ทำเองหรือเจ้าตัวที่แชร์เองก็ได้บาปเหมือนกันแม้ว่าตายไปแล้วก็ตาม นี่ฟิตนะห์ยังไม่พอใช่ไหมสังคมวันนี้
ชีวิตคนคนหนึ่งถูกทำลายด้วย Facebook จริงไหมครับ ผมบอกว่าจริงสำหรับคนที่นิยม Facebook แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจนะพี่น้อง Facebook ทำอะไรท่านไม่ได้ โซเชียลทำอะไรเราไม่ได้ ขอแค่วันนี้อย่างเดียวว่า จะโพสอะไร จะเม้นอะไร คิดก่อนอันดับแรก ทุกอย่างที่เราทำทั้งหมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนแน่นอนพี่น้องที่รัก ทั้งหมดทุกอย่าง อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบเราแน่นอนในวันกิยามะฮ์ ซอฮาบะห์คิด จนยุคซะละฟุสซอเลห์ในอดีตนะพี่น้อง มีซะละฟบางท่านเขานับเลยด้วยซ้ำว่าวันนี้เขาพูดอะไรไปบ้าง อัลลอฮ์พูดอะไรไปบ้าง พูดไปกี่คำบ้างแกนับเลยในคำพูดถ้าเรานับอะครับพี่น้องสามเข่งยังนับไม่หมดเลยวันนี้ สามเข่งยังนับไม่หมดเราเลยบอกว่า นี่คือเรื่อง status ในการโพสต์ ถ้าโพสต์เพื่อกระตุ้นคนในเรื่องงานทำงานศาสนา ในเรื่องของอีมานพี่น้องโพสต์ไปเลย พี่น้องโพสต์ไปเลยและอย่าโพสต์ธรรมดานะครับมุสลิมอย่าทำอะไรเฉมๆ คุนตุมคอยรออุมมะติน ท่านคือประชาชาติที่ดีเลย ทำอะไรจงสร้างมาตรฐานเพื่อให้คนอื่นตาม อย่าสร้าง ด้วยการตามคนอื่น